สวัสดีค่ะ พบกับรายการปราจีนซิตี้นิวอีกแล้วนะคะ กับรายงานข้อมูลข่าวสาร การปฏิบัติงาน บทบาท และภารกิจที่เทศบาลเมืองปราจีนบุรีได้ดำเนินการ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube หรือเว็บไซต์เป็นประจำทุกเดือน สำหรับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข่าวดังนี้ค่ะ มากันที่ข่าวแรกนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสันติภาพเรืองริวงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี ได้เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ เวลา หกนาฬิกา พิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า ศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรี เวลา แปดนาฬิกา พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม พร้อมทั้งพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับข่าวต่อไป เทศบาลเมืองปราจีนบุรี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กให้มีพื้นฐานทางด้านการอ่านและการคิดด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ โดยได้จัดกิจกรรมโครงการสร้างวัฒนธรรมการอ่านเด็กประถมวัย เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา เก้านาฬิกา โดยกองการศึกษา นำโดยนางสิริวรรณ ชินสิริ ผู้อำนวยการกองการศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาเด็กที่มีพื้นฐานการอ่าน และการคิดด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และมุ่งสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ในการสร้างพื้นฐานการอ่านและการคิด รวมถึงการเรียนรู้ของเด็ก พร้อมทั้งการวางแผนอย่างมีส่วนร่วม เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายพิบูลหัตถกิจโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี มาเป็นประธานในการเปิดโครงการ ณ โรงเรียนเทศบาลสอง วัดหลวงปรีชากูล ค่ะ ปัจจุบันผักตบชวานะคะ ได้ขยายและแพร่พันธุ์เป็นจำนวนมาก ทำให้แม่น้ำลำคลองในพื้นที่ต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรี มีผักตบชวาจำนวนมาก ซึ่งเกิดผลกระทบต่อผู้สัญจรทางน้ำ ผู้คนที่ใช้แม่น้ำลำคลอง ในการดำรงชีวิตประจำวัน ตลอดจนความสวยงามตามแม่น้ำ ซึ่งเทศบาลเมืองปราจีนบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และได้จัดประชุมเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาการกำจัดผักตบชวา และวัชพืชกีดขวางทางน้ำ และการวางระบบป้องกันน้ำท่วม และการป้องกันน้ำเสียในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรี เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา โดยมีนายสันติภาพเรืองริวงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองปราจีนบุรี เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์ นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี ได้เข้าร่วมในการเปิดการอบรมผู้ฝึกสอน กีฬาแบดมินตันขั้นพื้นฐาน จังหวัดปราจีนบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายวรพจน์แววสิงห์งาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธาน ค่ะ และในส่วนของการดำเนินการความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และประชาชน ในการดำเนินการจัดการปัญหาเรื่องขยะ เทศบาลเมืองปราจีนบุรี ได้เปิดโครงการขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา สิบนาฬิกา โดยมีนายบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์ นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี เป็นประธานในการเปิดโครงการ เพื่อพัฒนาความร่วมมือในการจัดการพลังงานไฟฟ้าจากขยะ ณ โรงเรียนเทศบาลสี่ อุดมวิทย์สมใจ และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์ นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี ได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะ พร้อมด้วยนายสันติภาพ เรืองริวงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี โดยจัดอบรมให้ความรู้ในเรื่องการจัดการขยะด้วยหลัก สาม อาร์ เอส ซึ่งประกอบด้วย Reduce Reuse Recycle เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่พี่น้องภายในชุมชน แต่ละชุมชนทั้ง สิบเจ็ด ชุมชน ณ โรงเรียนเทศบาล ห้า เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์ นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี ได้มอบหมายให้นายสันติภาพเรืองริวงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี เป็นประธานในการเปิดการประชุม เตรียมการชี้แจงงบประมาณต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองปราจีนบุรี ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันและการดูแลรักษาที่ถูกต้องเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม เพื่อสืบสานพระราชประสงค์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เทศบาลเมืองปราจีนบุรี ได้จัดโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยง ขึ้นในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับชุมชนทั้ง สิบเจ็ด ชุมชน ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ ด้านสาธารณสุข การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองช่าง นำโดยนายมังกรช้อนแก้ว ผู้อำนวยการกองช่าง ได้ดำเนินการนำเจ้าหน้าที่งานสวน เข้าปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณศาลพระหลักเมือง พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาระบบไฟฟ้า แสงสว่าง ที่ได้รับแจ้งปัญหาในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรี และทำการปรับปรุงพื้นผิวจราจรที่ชำรุด บริเวณถนนเส้นราษฎรดำริ สำหรับข่าวสุดท้ายเป็นการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยนางสาวสุพิชชา สุนทรวิวัฒน์ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดอบรมให้ความรู้ในเรื่องสุขภาพจิต ในช่วงที่เกิดโรคโควิด สิบเก้า ให้กับผู้พิการชมรมพิทักษ์จิต และผู้ดูแลอาสาสมัครสาธารณสุข จำนวน เจ็ดสิบ คน ณ อาคารชมรมบุษราคัม โรงเรียนเทศบาล ห้า สำหรับผู้ชมท่านใดที่อยากรับทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่งานบริการข้อมูลข่าวสารทางท้องถิ่น ฝ่ายบริการและเผยแพร่วิชาการ กองวิชาการและแผนงาน ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ปราจีนซิตี้ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ไลน์ ปราจีนซิตี้ เฟซบุ๊ก ปราจีนซิตี้ หรือเทศบาลเมืองปราจีนบุรี กาญจนาแสนสิมมา รายงาน